สวัสดีค่ะหมอจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะหมอจะพามาดูผลลัพธ์ของการฉีดบำรุงด้วย PLACENTECH นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณฟางนะคะ
ค่ะ
กลับมาเกษาคลินิกแล้วค่ะ หลังจากที่หายไปหนึ่งปีใช่ค่ะ หายจากการดูแลผมบางไปหนึ่งปี มาถึงก็มาเลเซอร์ก่อนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเลเซอร์เฉพาะของเกษาที่กระตุ้นรากผม หลังจากนั้นก็มา recheck กันหน่อยนะคะ ว่าหลังจากผ่านไปหนึ่งปีแล้วก็การทำ PLACENTECH ไปแล้วสามครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ของคุณฟางเดิมก็คือมีปัญหาผมบางพันธุกรรมเนาะก็คือเป็นผู้หญิงที่มีปัญหารอยแสกกว้างขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ทางการแพทย์จะเรียกว่า female pattern hair loss นะคะ คุณฟางมาดูแลกับเราเนี่ยนานมากๆเลย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่คุณฟางอ่ะมีไปทำงานยุ่งๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งอ่ะตอนนี้หมอก็จะมาอัปเดตค่ะหลังจากการรักษาด้วยนวัตกรรมใหม่ของเราก็คือ PLACENTECH นะคะ ก็ของเดิมเนี่ยปัญหารอยแสกค่อนข้างกว้าง ทีนี้หลังจากฉีดนะคะ ก็มีการฉีดนวัตกรรมตัวเนี้ยเข้าไปที่หนังศีรษะเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็ใช้การบำรุงด้วยการรับประทานยาที่เอาไว้สำหรับโรคผมบางพันธุกรรมโดยเฉพาะนะคะ หลังจากที่ส่องกล้องเนี่ยก็เห็นถึงความแตกต่าง ก็คือตอนแรกที่เข้ามาก็คือเส้นผมจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีความหนาแน่นที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ทีนี้หลังจากฉีดไปเนี่ยลูกผมใหม่ๆก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ความหนาของเส้นผมเนี่ยก็อ้วนขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะ ที่บอกว่าการรักษาตอบสนองดีค่ะ
ค่ะจริงๆของฟางเนี่ยก็อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันคือฟางมีทั้งปัญหาผมบางใช่ไหมคะแล้วก็ผมฟางเนี่ยเส้นเล็กมากๆด้วยนะคะแต่ว่าหลังจากที่เข้ามารักษาทั้งการกินยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็การมาฉีด PLACENTECH เนี่ยสิ่งที่เจอเลยก็คือว่าผมเรามันขนาดมันอ้วนขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับผมเก่าเราก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะในขณะเดียวกันผมที่ขึ้นใหม่อะค่ะก็มีจำนวนที่เยอะขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะรอยแสกตรงนี้ก็น้อยลงและบางลงแล้ว สำหรับสาวๆที่มีปัญหาแบบฟางนะคะก็คือผมบางผมเส้นเล็กนะคะหรือว่ารอยแสกเนี่ยมันกว้างขึ้นนะคะก็จริงๆอยากแนะนำให้มาปรึกษากับคุณหมอกันก็ได้นะคะเพราะคุณหมอที่เนี่ยน่ารักมากๆคือเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะที่เกษาคลินิกนะคะก็ปรึกษาแล้วก็รักษาไปพร้อมๆกับฟางนะคะก็ผลลัพธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็มันเป็นผลลัพธ์ระยะยาวเนาะอยากให้ทุกคนลองเข้ามาค่ะ